ความลับของดาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ส่วนใหญ่เขาก็เรียกกันว่าพี่ปุ้มนะครับ
เพราะอะไรอ่ะการ outdoor กับ indoor มันแตกต่างกันยังไง
เกิดมีคนเห็นเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าชอบตื่นเต้น
จุดขายของคลิปตัวเองเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรบ้าง
แปลกใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นแนวนั้นแหละ
ใช่ครับ
<laughs> เคยเทกลุ่มจริงหรือเปล่าทำไมชอบรับบทนางทาสคะเป็นผู้ถูกกระทำเลียทงเลียเท้าเลียตั้งแต่ง่ามไข่
ตัดใจนิดๆคือชอบได้เต็มที่อ่ะ 2-3 คน ถ้าเกิดใหญ่มากเนี่ยคือไม่เอา
ว่าบาปนะของแม่ก็มีแต่ใหญ่ๆนะคะแต่ละอันนะเคยมีผลงานกับดาวทวิตคนหนึ่งแล้วสงสัยตัวเองถึงขั้นแบบต้องกินเป๊ปเลยจริงหรือเปล่า
เราไม่สบายใจเนาะ
สเปคเคที่ชอบแบบไหน
คือไม่ชอบคนปลายแหลมอ่ะมันดูลำบาก
หัวทู่หัวทู่
ดูลำบากแล้วก็
มันหลุดง่ายนะแม่อย่างนั้นนะเล็กใหญ่สั้นยาวได้หมดแต่ชอบใหญ่ๆมากกว่านะเห็นไหมหนูแล้วรู้ใจเคยรุกไหมคะแม่อียังฟิตอยู่หรือเปล่าคะเพราะว่าเห็นรับแต่เคใหญ่ๆมันสะใจเหรอ
เรา ว่า ใช่เน้น มันก็เหมือนคนทั่วไปเนอะเพราะเห็นเคใหญ่อะอารมณ์เราก็มี
แม่แต่มันไม่เสมอไปนะบางคนเขาก็ชอบเล็กกว่าใหญ่ก็มีนะ
มันเต็มปากดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ความลับของดาว The Series EP 8 นะครับแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็เรียกกันว่าพี่ปุ้มนะครับ
ใช่ไหมตอนนี้ทำทวิตเตอร์อยู่ใช่ไหมคะมีทวิตเตอร์
ใช่ครับ Twitter Audition มี1ครับ
อยู่ในวงการมานานหรือยังคะ
ที่เริ่มเล่น Twitter แต่ทีนี้ก็อาศัยส่องแล้วก็คุยกับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมีอยู่วันหนึ่งเราติดตามผลงานน้องคนหนึ่งดีมากเลยสมัยก่อนเห็นน้องคนหนึ่งเขาชอบถ่ายที่เมืองทองแนวแก้ผ้าอะไรเงี้ย
สมัครไว้ส่อง อ่าฮะ อ๋อคือเห็นเขาแบบสายแบบเอาด
เห็นเขา ใช่ครับรู้สึกว่าโอ้โหน้องคนนี้
อ
body ดีมากเลยแล้วน่ารักอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยทำไงดีนะอยากเจอเขาอะไรเงี้ย
แม่หลงห่ำเขาแหละ
<laughs>
<laughs> ก็เลยทักไปคุย
ก็ดีทักไปหาเขาเขาก็คุยดีนะแล้วเขาก็บอกเขาอยากมาเที่ยวทะเลจังเลยแล้วปรากฏว่าเราอยู่ชลบุรีด้วยเนาะแล้วก็อยู่ใกล้พัทยาอะไรอย่างเงี้ย
นางก็เลยลงมาหาที่
ใช่ก็เลยเขาก็นั่งรถทัวร์มาก็บอกว่าเนี่ยพี่มีรถยนต์สามารถพาเที่ยวได้ตั้งแต่นั้นก็คือ
อืม
เราก็แค่ถ่ายรูปทำผลงานกับน้องเขา
แล้วเขาไปลงทวิตไหม
แล้วเขาก็แท็กเราแต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้มีอะไรจริงจังนะแค่ถ่ายรูปเป็นภาพปกติอะไรเงี้ย
จุดเริ่มต้นก็คือมาจากอันนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ทำให้เราเริ่มมีคนรู้จัก
ชอบทำคลิปแนว outdoor จริงหรือเปล่าคะทุกวันนี้เพราะว่าแรกๆที่สองแม่ก็คือเป็นคลิปแนว outdoor เลย
จริงครับมันเป็นคลิปแบบเรียวเลยไม่ได้มีการแบบ
จ้างมาเพราะอะไรอ่ะการ
ใช่ฮะ
outdoor กับ indoor มันแตกต่างกันยังไง
คือสมัยก่อนมีความรู้สึกว่า outdoor เนี่ยมันตื่นเต้นเนาะอะไรเงี้ยแล้วทำให้เรามีอารมณ์ร่วม
ตื่นเต้นที่จะมีคนมาเห็นหรือเปล่าแม่
ใช่ใช่มีความรู้สึกว่าสมัยก่อนคือพูดแบบตรงๆนะถ้าเกิดมีคนเห็นเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เรายิ่ง
รู้สึกแบบกระแซะกระแซะเข้ามาสิอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ชอบ ตื่นเต้น
สเปคคนที่มาทำผลงานด้วยเนี่ยปกติเราชอบแบบไหนเด็กหนุ่มแก่ body ยังไง
คือจริงๆอ่ะชอบเด็กกว่านะครับ พูดตรงๆคือเราจะเน้นหน้าก่อน
อือฮึ
เน้นหน้าแล้วก็มารูปร่างส่วนอวัยวะข้างล่างนี่คือ
ก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
เป็นอันรองอันดับสอง
รองอันดับ 2
อันดับหนึ่งก็คือแบบดูหน้าดู body ก่อน
ดูหน้าดู body ก่อน
แบบหนูนี่สวยไหมคะ
สวยครับอ้าวเจอคุณดาวจริงๆคุณดาวหน้าตาดีนะ
<laughs> จุดขาย ในขายของละหนึ่งจุดขายของคลิปตัวเองเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรบ้าง
แตกใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแนวนั้นแหละ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นแนวยังไงเป็นแนวนางทาสเหรอแม่
เคยเล่นนะเคยเล่นครั้งเดียวในชีวิตเราก็กลัวเนาะ
กลัวตาย
ก็คือแบบ
<laughs> กลัวตุย
ใช่ใช่อันนี้คือพูดจริงๆนะคือกลัวตายน่ารักตัวจริงน่ารักมากเขาก็พาไปที่ห้องเสร็จเขาล็อกกุญแจนะ
แล้วกุญแจมือเราหรือกุญแจ
Okay.
ไม่ใช่ล็อกกุญแจห้องมีเหล็กดัดล็อกกุญแจเราก็เริ่มกลัวสิ
ห้อง เขาจะชวนแม่พีหรือเปล่ากลัวเราวิ่งข้ามถนนแบบโป๊เปลือยแล้วไปโดดคลองประปาอย่างเงี้ย
ครั้ง คือเราก็ไม่รู้แน่ใจเราก็กลัวเหมือนโดนหลอกมาฆ่าเนอะเราก็กลัวมากจับเราคลุมหัวก่อนไอ้โม่งคลุมหัว แล้วก็จับเอาเชือกมัดมือทีนี้พอเสร็จแล้วเขาก็จับอวัยวะเรา
จับกีเราเหอะ
เอาอะไรมาแบบเย็นๆแล้วก็แบบความคิดตอนแรกของเราเรานึกว่าโดนเอาอะไรมากรีดเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเหมือนเริ่มร้องไห้เลยเขาก็ตกใจ
หรอคือตอนนั้นคือกลัวจริงๆถึงขั้นแบบน้ำตา
กลัวจริงๆเลยกลัวแบบพอเราถอดไอ้โอมาเสร็จเราเห็นอ๋อไม่ใช่เขาเอาสำลีชุบแอลกอฮอล์
ไหลเลย
เราก็แบบตกใจอ่ะคือแบบเราก็คิดว่าตอนนั้นคงไม่เป็นไรแล้วล่ะ
แม่ก็ตื่นไปก่อนไงเขายังทำ
ใช่คืออันนั้นครั้งแรกนะอันนั้นครั้งแรกคือแบบกลัว
คิดว่าเขาสำลีแอลกอฮอล์แล้วเขาจะเอาเข็มจิ้มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
เหมือนฉีดสูตรไข้ให้อย่างเงี้ยเหรอ
ความรู้สึกว่าแบบเหมือนมีอะไรแหลมคมๆแบบกลัวจะมากรีดอวัยวะเราเลยอ่ะ
กลัวโดนตัดกีขาด
ใช่
<laughs> เป็นความมโนของกระเทยนะแม่นั้นน่ะ ต่อไปเข้าสู่ช่วงคำถามเสี่ยวกีกับคุณแม่
ครับ
ถามพี่ปุ้มก่อนเลยเคยเทกลุ่มจริงหรือเปล่าตอนนั้นเพจทำข่าวคุณแม่ด้วยเกี่ยวกับเรื่องเทกลุ่ม
อันนั้นอ่ะคือยอมรับเลยว่าจะเทจริง
เพราะอะไรคะ
คือแบบขอร้องอย่าปล่อยคลิปผมหลุดนะอะไรอย่างนี้
อ๋อปัญหาโลกแตก
คือทุก เราก็ตกลงกันแล้วถ้าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเราตกลงกันแล้วว่าถ้าเกิด
มีคลิปหลุดออกไปในกลุ่มฉันยุบนะจ๊ะ
มีคลิปหลุดไปผมเลิกทำนะตอนนั้นก็เครียดเนาะก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาเคลียร์กันใหม่แต่เราก็เคลียร์กันด้วยดีแล้วเราก็จะมีอายุ
ตายตัว
สิ้นปีธันวาคมปีนี้เลยครับ
เพราะว่าคำว่าตลอดชีพไม่มีอยู่จริง
คงไม่มีจริงครับจริงๆ
<laughs> ทำไมชอบรับบทนางทาสคะเป็นผู้ถูกกระทำเลียทงเลียเท้าเลียตั้งแต่ง่ามไข่
Okay.
อันนี้มันอารมณ์มันพาไปครับ
อารมณ์มันพาไปเป็นรสนิยมใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เป็นผู้ถูกกระทำรู้สึกยังไงบ้างสะใจเบาๆ
รู้สึก ใช่ครับตัดใจนิดๆคือชอบ
เหมือนหมอกรนะเนี่ยแม่ต้องไป featuring กับหมอกรนะคะ
ยอมรับว่าชอบใช่ แต่ประเภทรุนแรงมาตบมาตีคือไม่เอานะครับ
ไม่เอาตบตี
ไม่เอาแค่จิกหัวนิดๆพอละไม่เอา
แม่มีปล่อยผมเหมือนลิซ่านะคะไม่ต้องใส่วิกนะถ้าจะให้เขาจิกผมอะเคยโดนวันหนึ่งสูงสุดนี่กี่ไม้
ถ้าเกิดตัวเองเสร็จเนี่ยเสร็จแล้วอ่ะทั้งวันจะไม่มีอารมณ์ละอย่าง outdoor เนี่ยนะครับได้เต็มที่อ่ะ 2-3 คนเต็มที่แต่ตัวเองก็จะไม่ให้เสร็จนะถ้าเกิดเสร็จปั๊บตัวเองจะกลับบ้านเลย
อ๋อเอาเราในที่นี้หมายถึงว่า MK ให้จะกี่คนก็ได้แต่หลังจากฉันเสร็จแล้วฉันไม่เหมือนมันไม่มีอารมณ์แล้วอะ
ไม่มีอารมณ์แล้ว
ระหว่างภายนอกกับภายในอย่างเงี้ยแม่ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบภายนอกแต่หลังจากช่วงหลังๆโดนเยอย่างเงี้ยก็โอเคนะถ้าเกิดใหญ่มากเนี่ยคือไม่เอา
ว่าบาปนะของแม่ก็มีแต่ใหญ่ๆนะคะแต่ละอันนะที่ไปส่อง
ขอบคุณครับ
เคยมีผลงานกับดาวทวิตคนหนึ่งแล้วสงสัยตัวเองถึงขั้นแบบต้องกินเป๊ปเลยจริงหรือเปล่า
ก็ไม่ได้แตกข้างในเลยนะ คือเราเห็นนะว่าเขาไม่ได้แตกข้างในเขามันแตกข้างนอกเราไม่สบายใจเนาะ กลับไปแล้วก็
ก็ไปขอรับยาเป๊ปมากิน
ใช่กินเลย
ยาเป๊ปนี่ก็คือยาที่ทานหลังจากที่ไปเสี่ยงมานะคะจะแตกต่างกับยา
ใช่ครับ
PrEP pre-exposure ที่อาศัยการกินก่อน7วันนะ
ใช่ครับ
ป้องกันตัวเองยังไงคะเวลาจะทำผลงานแต่ละครั้งอย่างเงี้ย
ปีละครั้งสองครั้งนี่
ที่เราจะไปตรวจ
ใช่แต่ตอนหลังอ่านจากเพจอย่างเพจของคุณดาวให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย
ดูหลายๆเพจ
ก็คือมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่โรค HIV อย่างเดียวนะน่ากลัว
ใช่
ซิฟิลิสน่ากลัว
สเปคเคที่ชอบแบบไหน
เคผมชอบแบบจะขาวจะดำคือไม่เกี่ยงนะ
ไม่สนเรื่องสี
ใช่แต่ต้องดูเคก่อนว่า
พลิกซ้ายพลิกขวากันว่ามีแผลไหม
ใช่ใช่ถูกต้องฮะจะต้องดูก่อนเลยที่สำคัญคือไม่ชอบคนปลายแหลมอ่ะมันดูลำบาก
หัวทู่หัวทู่
ดูลำบากแล้วก็
มันหลุดง่ายนะแม่อย่างนั้นอะ
เราหัวต้องเปิดอ่ะคือเพราะเราต้องดูก่อนอ่ะ
ต้องไปขลิบเนาะเพราะว่ามันจะหมักหมมด้วยมันเกิดสิ่งสกปรกหมักหมมด้วยสเปคก็คือแบบหนึ่งคือหัวต้องเปิดสองหัวไม่ต้องทู่มาก
อ่า ใช่ครับ ใช่ เปิด ใช่ครับ
หัวไม่ต้องแหลมมาก
ไม่ใช่ใช่ครับ
เล็กใหญ่สั้นยาวได้หมดแต่ชอบใหญ่ๆมากกว่านะเห็นไหมหนูแล้วรู้ใจเคยรุกไหมคะแม่
แบบ ใช่เน้น ถ้าเกิดพูดจริงๆเคยสองครั้งครับแต่ไม่ชอบ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันเจ็บที่หัวเคยลุกเข้าไปแล้วเหมือนเส้นเราจะขาดเลยอะไรเงี้ยก็เลยไม่เอาดีกว่า
อ๋อเจ็บตรงเส้นสองสลึง
ใช่ใช่
เคยโดนสองอันในรูเดียวหรือเปล่าคะ
ไม่เคยครับแล้วก็คือไม่คิดด้วยกลัวฉีก
ใช่เหรอแม่
จริงจริงอันนี้ยอมรับไม่เคยสังเกตคลิปที่ผ่านมาไม่มีนะครับ
กียังฟิตอยู่หรือเปล่าคะเพราะว่าเห็นรับแต่เคใหญ่ๆ
ทุกคนที่มานะก็บอกฟิตนะจริงๆฟิตบางคนเข้าไม่ได้ดูเบื้องหลังเผื่อการถ่ายทำเนี่ยเผื่อจะเข้าเนี่ยยาก
เเข้าไม่ได้นี่เขาไม่แข็งหรือเปล่าแม่
ไม่แข็งนะแต่มันไม่ค่อยเข้าต้องแบบเจลหล่อลื่นเนี่ยต้องใส่แล้วใส่อีกอ่ะ
ชอบเคใหญ่ๆจริงหรือเปล่าคะเพราะอะไรถึงต้องชอบไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็กมันสะใจเหรอ
มันก็เหมือนคนทั่วไปเนอะเพราะเห็นเคใหญ่อะอารมณ์เราก็มีอะ
แม่แต่มันไม่เสมอไปนะบางคนเขาก็ชอบเล็กกว่าใหญ่ก็มีนะเขาบอกว่าเล็กแบบมันไม่เจ็บมันแบบ
ก็คือ มันมีความรู้สึกว่ามันเต็มปากดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
<laughs> เต็มปากเต็มคำ
อืม ใช่เต็มปากเต็มคำดี
ก็เหมือนรายการอาชิมอาหารด้วยป่ะทำไมต้องส่งสายตาอ้อนเคตลอด
มันเป็นธรรมชาติเนอะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเข้าไปหาเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากเข้าไปหาลิ้มลองเลยอ่ะ
มองเขาตลอด อย่างนี้ก็ได้ไหมถ้าเราแบบอยากให้ผู้เข้าหานี่ค่ะน้ำมันว่านนะคะน้ำมันว่านมงคลของความลับของดาวเป็นขวดสีทองอย่างเงี้ยก็คือจะใช้ในเชิงเสน่ห์ใครที่แบบอยากมีเสน่ห์ลงเสน่ห์แรงอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถใช้ขวดสีทองได้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นขวดสีเงินอย่างเงี้ยจะใช้ในแบบใช้ในการเจรจาค้าขายอะไรพวกเนี้ยก็สามารถใช้ได้พวกนี้ก็คือใช้แค่แบบแต้มตัวแค่นั้นเองแม่
อ๋อ อ่าครับ สีเงิน ก็สรุปแล้วต้องใช้สองอันเนอะมันถึงจะดี
ต้องเปลี่ยน location เพื่อความปังนะ ล่าสุดเนี่ยทำคอนเทนต์ขนมปังราดน้ำกะทิคืออะไรอ่ะ
ตอนนั้นไอเดียมันคิดขึ้นมาทำยังไงดีนะให้คลิปมันแตกต่างมั่งก็คุยกับน้อง
อยากให้มี prop อยากให้มีอะไรบ้าง ก็เลยเอาขนมปังมาราดน้ำกะทิ
ใช่ใช่ ใช่
เป็นยังไงครับแม่รสชาติ
ดีนะครับลองดู
เห็นว่าใช้ popper ความลับของดาวอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ชอบใช้ Silver
อันนี้คือพูดจากใจเลย
ใช่พูดจากใจแล้วตัวนี้
ก็คือมันจะมีทั้งหมดอยู่4กลิ่นแต่ชอบอันนี้มากที่สุดเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่ตัวนี้มีความรู้สึกว่าความแรงมันกำลังดีแล้วอีกอย่างนะครับคือกลิ่นมันเหมือนน้ำหอมโปโลอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อน้ำหอมโปโล
แล้วกลิ่นมันไม่ฟุ้ง
มันสปอร์ตหน่อย
ใช่ไม่ฟุ้งไม่แสบจมูก
ก็คือสามารถสั่งซื้อผ่านทางในเพจได้หรือจะทิ้ง QR code ไว้ให้นะคะ มุมมองของพี่ต่อ sex worker ในเมืองไทยเนี่ยคือยังไงบ้าง
ต้องมีกฎหมายรองรับเนอะรองรับเราด้วยเพราะมันก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่ง
อยากให้มันถูกกฎหมายไหม
ใช่อยากให้ถูกกฎหมาย
คิดว่าจะเป็นดาวทวิตเตอร์อีกนานไหมคะ
สังขารมันก็ไม่เที่ยงอะนะ
คำถามทดสอบความรู้นางงามค่ะ ยาเพรพคือยาอะไร เราต้องกินยังไงคะ
เพลปเนี่ยคือต้องกินก่อน
อ่าฮะ
การมีเพศสัมพันธ์ประมาณ7วันนะครับหรือ1สัปดาห์
ป้องกัน
ใช่ส่วนเพร
เม็ดสีส้ม
ป ถ้าเกิดเรารู้ว่าไม่แน่ใจเราไปเสี่ยงที่ไหนมาเนี่ยกินเดือนหนึ่งอะ
สำหรับใครที่ต้องการรับคำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องยาเพรพหรือว่ายาเป๊ปสามารถติดต่อเข้ามาในเพจได้นะคะ เดี๋ยวพร้อมตอบคำถามให้นะคะ จะได้ติดต่อกับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็สามารถขอรับยาเพรพหรือว่ายาเป๊ปอย่างเงี้ยมาทานได้ฟรีนะคะ ข้อดีข้อเสียของการเป็นดาวทวิตเตอร์คืออะไรอ่ะ
ก็อาจจะมีรายได้นิดๆหน่อยๆเนาะ
มันหาเงินได้ไว
จะถามว่าไวไหมแล้วแต่บุคคล
แล้วแต่ความสวย
ใช่อีกอย่างคือโรคภัยมันเยอะตอนนี้มันมีโรคอย่างอื่นที่สามารถแทรกซ้อนเข้ามาด้วย
ไม่ได้มีแค่ HIV อย่างเดียวยาเพรปประกันแค่
ใช่ใช่
HIV นอกเหนือจากนั้นมันก็ยังมีซิฟิลิส
ใช่
มีหูดหงอนไก่มี HPV
ใช่ครับ ใช่ก็ฝากเตือนน้องๆว่าคิดให้ดีก่อนที่จะ มาเป็นดาวทวิต
ก็เท่ากับว่าเสี่ยงทั้งโรคติดต่อด้วย แล้วก็หน้าตาทางสังคมด้วยไหม
ใช่ ใช่ครับ
คนที่อยากติดตามพี่ปุ้มอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ทาง Twitter นะครับครับ
เดี๋ยวหนูทิ้ง QR code สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้มมากเลยนะคะที่มาเป็นความลับของดาว
อ้าวขอบคุณมากนะครับ
The Series EP 8 วันนี้ได้ความรู้มากๆเลย
ครับขอบคุณมากคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ